วันนี้มา test เอช ซี เอส เอฟ เอส หนึ่งศูนย์สอง บี จี หนึ่ง เป็นมือสองนะครับ เก่าเก็บแต่คุณภาพก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกียร์เป็นไซโคได อัตราทดหนึ่งต่อหก นะครับกำลังขับหนึ่งกิโลวัตต์ ครับตัวนี้ก็ test คู่กับ เจ สอง เอส หนึ่งร้อย เอ หนึ่งกิโลวัตต์เนาะตอนนี้ต่อเรียบร้อยหมดแล้ว supply ต่อเข้าไฟเบรกร้อนหมดแล้ว นี่ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา เราก็จะลอง test กันที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที โอเคน่าสะใจ เกียร์โอเคนะการทำงาน ถือว่าผ่านนะครับ งานก็ถือว่า เป็น spare part ได้
I met you in the dark, you lit me up. You made me feel
ดีเลย
I was enough. We
นะครับ
we drank too much. I held your hand
ก็ถือว่าผ่าน